อันนี้จะเป็นในส่วนของอาจารย์ พัฒนาฝีมือ
ประเทศไทย นะครับ โครงการนี้ท่านได้มาเปิดโครงการด้วยตัวเองนะครับ มาเปิดสถานที่ นะครับ
ได้อย่างถูกวิธีและเหมาะสมตาม
เราจะสอดแทรกนะคะการสร้างทัศนคติ ในส่วนของอาหารนะคะมี
การเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยให้มีป้องกันปัญหาไม่ให้น้องๆกลับมากระทำผิดซ้ำแล้วก็
และคณะกรรมการที่ปรึกษาคณะทำงานตามโครงการทุกท่าน ดิฉันนางสาวนง
ลูกโอเอี่ยมผิว มะลิศรีสุข วันนิพาเปิด MOU พร้อมกันค่ะ แล้วก็จังหวะนี้นะคะก็คือ ขออนุญาต ทุกท่านเลยค่ะ <laughs> สวยงามค่ะ ค่ะ
ก็หมดแรงตามหาแม่แรงแต่ยังไม่เห็นแต่ ข้าวอะไรนะ ที่ทำในเนี้ย สร้างสรรค์ เอาจากพัฒนา พี่โต๊ดสวัสดีค่ะ ขจัดโพยภัยที่ เรือนจำสุพรรณบุรีขอคืนคนดี เจ้ามากใช่ไหมที่อยากยกไล่บักสองตารางวา บ้าน